สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้หลังจากเสร็จงานช่วงเช้า กินข้าวเสร็จสายๆสวยๆ เราก็มีภารกิจเดินทางเข้าไปทำธุระที่ตลาดค่ะ ซึ่งเราก็ไปด้วยรถคู่ใจของเรานะคะ นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์สีแดงของเราค่ะ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณน้าชายค่ะ เป็นน้าชายของเราเอง หรือเป็นน้องชายหล่าคนสุดท้องของแม่ เราขึ้นโพสต์ Facebook ว่าอยากมีรถมอเตอร์ไซค์สักคันจังเลย ซึ่งตอนนั้นนะคะ เรากับลุงมนเพิ่งแต่งงานและออกมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆ เราก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวนะคะ ก็ยังไม่มีทุนมีรอนที่จะไปซื้อรถคันใหม่ เมื่อน้าชายเห็นโพสต์เขาก็ใจดีนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทันทีค่ะ โดยให้เรามาใช้ต่อในราคาที่ถูก และก็ใช้ดีมากๆ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็น่าจะเข้าปีที่เจ็ดที่แปดแล้วค่ะ เวลาเรามีธุระไปไหนก็ได้เขานี่นะคะพาไปในทุกที่ แล้วในทุกปีเราก็บำรุงรักษาเขาอย่างดีนะคะ เพื่อที่จะขอบคุณที่เขาได้อยู่กับเรา ได้รับน้ำหนักของเราในการพาเราไปทุกที่ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างปลอดภัยจ้า และในมื้อนี้นะคะ เราก็ไปตลาดกลับมานะคะ อันนี้เป็นช่วงขากลับ เราก็เลยคว้าโทรศัพท์นะคะ มาถ่ายเส้นทางเข้าหมู่บ้านให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ บ้านของเราก็อยู่ห่างไกลจากตลาดพอสมควร ฉะนั้นแล้วนะคะ มอเตอร์ไซค์จึงเป็นพาหนะที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะใช้ในการเดินทางค่ะ เราจึงอยากขอบคุณน้าชายมากๆ ที่มอบโอกาสและสิ่งดีๆให้กับเรา หากไม่ได้รถคันนี้ เราคงจะเดินทางไปไหนมาไหนลำบากค่ะ ลองสังเกตเส้นทางนะคะ สังเกตก็จะเห็นภูเขาด้วยนะคะ แต่ในระหว่างที่เราเดินทางก็จะมีรถสวนไปมา เราก็จะไม่กล้าถ่ายใครหรอกค่ะ และถนนบางช่วงก็จะมีหลุมมีบ่อมีขรุขระ เราจึงต้องใช้เส้นทางนะคะ แล้วก็ขับแบบระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เวลาเราไปตลาดทีหนึ่ง รถคันนี้นะคะก็จะบรรทุกของให้เราแบบเต็มที่เต็มอัตราเลยค่ะ จนเวลาเรามาถึงบ้านนะคะ เวลาเราขนของลงน่ะ เราจึงตกใจนะว่า หู ฉันเอามาได้ยังไงเนี่ย นี่แหละค่ะ คือสิ่งมหัศจรรย์และก็ประทับใจในรถคันนี้นะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ลุงมนนะคะ แต่ก่อนต้องขี่จักรยานคันเก่าๆนะคะ ที่เบาะชำรุดเพื่อไปนา แต่พอมีรถคันนี้มาแล้วนะคะ ลุงมนก็ได้ขี่ไปนาด้วยจ้า และสามารถนำสินค้าหรือสิ่งของไปวิ่งขายตามหมู่บ้านใกล้เคียงได้ด้วยค่ะ ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ คุยมาตั้งนานแล้วค่ะ และแล้วก็ถึงทางเข้าหมู่บ้านของเราแล้วชะแวบนะคะ หมู่บ้านของเราก็จะเป็นเส้นทางนะคะที่ติดกันกับอีกหนึ่งหมู่บ้านก่อนที่จะถึงบ้านของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเจอบ้านของลูกค้าเรานั่นเองอยู่สองฝั่งข้างทางเลยค่ะ ถนนตั้งแต่พอถึงเข้าบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นถนนที่ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อย และอีกอย่างนะคะ วิวทิวทัศน์ของภูเขาก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่น้องลองสังเกตดูนะคะ จะเห็นภูเขาที่สวยงามมากเลยค่ะ ภูเขาลูกนี้นะคะ เป็นภูเขาของจังหวัดชัยภูมินะคะ ในส่วนของชื่อถามลุงมนแล้วเขาเรียกว่าภูแลนคาค่ะ ใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้มาบ้านเราถูกบ่จ้า นี่ล่ะชัยภูมิค่ะ